คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดใจครับในส่วนของโครงการที่จะใช้ภายใต้งบกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาท แสดงว่างบนี้อยู่ในมือกระทรวงคมนาคมด้วยนะครับ ถ้าพูดแบบนี้ดังนั้นแล้วตอนนี้ทำยังไงต่อ
ค่ะ
ก็จะเริ่มเข้าสู่การจัดซื้อจัดจ้างอย่างเป็นทางการยืนยันว่าโครงการดังกล่าวโปร่งใส ส่วนข่าวลือนะครับ อันนี้ท่านพูดว่าข่าวลือ ยื่นประมูลเพียงรายเดียวสามารถคว้างานไปได้ทันทีนะครับ กรมบัญชีกลางแถลงยืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริง โครงการของกระทรวงคมนาคมไม่ว่าจะเป็นโครงการของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท มีผู้รับเหมาหลายราย มีการประมูลแข่งขัน ไม่เข้าข่ายจะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างแบบรายเดียวแล้วได้งานไปในทันทีนะครับ อันนี้คือพูดถึงเรื่องของงบกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านของกระทรวงคมนาคมก็ยืนยันว่าโปร่งใสตรวจสอบได้ไม่มีปัญหา ส่วนอีกเรื่องหนึ่งฮะ เรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท อันนี้แยกคนเรื่องนะฮะ
ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยจะเลื่อนไหม สรุปแล้วจะได้จริงไหมนะครับ
อืม
เห็นคุยไว้ตั้งแต่ต้นปีนะฮะ สิงหาคมนี้ได้ไหม ในการลงทะเบียน คุณสุริยะบอกว่า ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียน ใช้สิทธิ์อัตรารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายครับ แอปพลิเคชันที่ใช้ครับ โหลดกันมาได้เลยนะครับ แอปทางรัฐ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนมีอยู่แล้ว
มีแล้ว
แต่หลายคนเนี่ยบอกว่าไม่ได้เงินหมื่นใช่ไหมเลื่อนไปใช่ไหม
อืม
ลบแอปทิ้ง
ลบเลย <chuckles>
โมโห ไปโหลดมาใหม่นะครับ ถ้าจะใช้รถไฟฟ้า
ค่ะ
ยี่สิบ บาท ใช้แอปทางรัฐครับ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ภายใต้เงื่อนไขว่าอะไรครับ ต้องมีสัญชาติไทย เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก บัตรเครดิต บัตรเดบิต และบัตรโดยสาร Rabbit Card ที่ลงทะเบียน ใช้งานกับระบบรถไฟฟ้า บัตรที่ได้รับการยืนยันลงทะเบียนจะได้รับสิทธิ์ใช้มาตรการโดยอัตโนมัติ หากไม่ลงทะเบียนจะต้องจ่ายค่าโดยสารในอัตราปกติ มั่นใจว่าการลงทะเบียนระบบจะไม่ล่มนี่
อืม <chuckles>
มองการไกลฮะ ผมเนี่ยคิดไม่ถึงเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่อยากจะเป็นแบบเที่ยวไทยคนละครึ่ง
คนละครึ่งอืมค่ะ
ใช่ไหมฮะก็ไม่อยากจะโดนบ่นโดนกลด่าแบบนั้น ก็เลยบอกว่าไม่ล่มแน่นอน
อืม
นะฮะ อันนี้คือคำมั่นนะฮะ
ค่ะ
เออ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามค่ะ
เนื่องจากใช้รูปแบบคล้ายกับการเปิดให้ลงทะเบียน Digital Wallet นี่ มีผู้ลงกว่า
อืม
สิบแปด ล้านคน เอ๊ะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นก็ล่มไปพักหนึ่ง
ล่มเหมือนกัน นิดหนึ่ง <chuckles>
แต่ไม่ได้ล่มทั้งวันนะฮะ
ค่ะ
สามารถรองรับได้ เอาว่าอย่างนั้นเถอะ การลงทะเบียนใช้สิทธิ์มาตรา เอ้ย เกี่ยวกับมาตรการค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันครับ การลงทะเบียนไม่มีวันหมดอายุ นี่
อืม
ดังนั้นแล้วก็ไม่ต้องรีบ เริ่มเมื่อไหร่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เริ่มลงทะเบียนรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วเริ่มใช้เมื่อไหร่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปครับ ครอบคลุมโครงข่ายเส้นทางรถไฟฟ้าในกทม.นะครับ และปริมณฑล แปด สายรวม สิบสาม เส้นทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สถานีครับ